ลองจินตนาการถึงพิธีที่ต้องอุ้มแมวเดินรอบหมู่บ้านเพื่อขอฝนจากฟ้า ฟังดูแปลกใช่ไหม แต่พิธีแห่นางแมวไม่ใช่แค่ความเชื่อโบราณ แต่มีรากฐานทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมาก จริงๆ แล้วแมวมีพฤติกรรมที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า การที่แมวร้องเสียงดังหรือกระสับกระส่าย อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความกดอากาศที่ลดลง ซึ่งมักจะมาก่อนฝนตก ในอดีต บรรพบุรุษของเราสังเกตเห็นความเชื่อมโยงนี้มานับร้อยปี พิธีกรรมนี้จึงไม่ใช่แค่การอ้อนวอน แต่ยังเป็นการกระตุ้นความหวังและสร้างความสามัคคีในชุมชน เมื่อทุกคนรวมใจกันทำกิจกรรมเดียวกัน มันช่วยลดความเครียดและความกังวลในยามที่ต้องเผชิญกับภัยแล้ง ลองคิดดูสิว่า การได้ร่วมแรงร่วมใจกัน มันสร้างพลังใจได้ขนาดไหน นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของภูมิปัญญาไทย ที่ผสมผสานทั้งธรรมชาติและจิตใจได้อย่างลงตัว